มาครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันเด้อวันนี้อยู่กับน้องนะ อยู่กับน้องวันนี้กับข้าวมีหลายหลายเด้อ อันนี้เด้อให้ดูเด้อนี่ อันนี้ดู โอ้น่ะปลาชะโดเลย ปลาชะโดย่างนั่นน่ะวันนี้ไปหาปลามา นี่มา กับข้าว ขาดไม่ได้เลยก็คือผักอันนี้หอย ผัดเผ็ดหอยเลยพี่น้อง มีแจ่วมีน้ำพริกนะแจ่วไม่ต้องดูหรอกดูบ่อยแล้วนี่มา อร่อยด้วยกันใครยังไม่ได้กินข้าวตักข้าวมากินด้วยกันเด้อ นี่มีไข่ด้วยนี่แต่ก็ไม่เท่าไรหรอกไข่นะ อันนี้เป็นไข่ทอดนี่ ไข่ทอดปลาทอดนี่ ของเหลือมาดอกนี่แต่ไม่ทิ้งนะเนี่ยไปหาปลามาวันนี้ มาตักข้าวมากินด้วยกัน โอ้ผักแว่น อย่างงามเลยเนี่ย มันน่ะผักแว่น มาเด้อพี่น้อง อยู่แต่ก็พักก็ยานี่แหละ โคราชเรียกผักกระตัววาเนี่ย แต่คนที่อื่นคงจะกินไม่เป็น ผักกระตัววา มีพริกดิบปลากินลืมโลก อันนี้ ผัดเผ็ดหอย รวมไปถึงแก้มพริก อย่างงามเลยเนี่ย มีงานทำดอกตกงาน แต่ว่าพอดีไปหาหอยอีก หาแล้วก็มาพัดเพชรแบบนี้แหละ อยู่ประทังชีวิต ประเทศไทย ยามว่างไม่เสียหาย ขอเพียงให้แต่มีที่ไป ตรงนี้ก็ไป ไปอีก อยู่ในน้ำ ผักแว่น ปลาชะโดย่าง กินแต่หาง ชอบตรงนี้แหละ ชอบครีบชอบหาง อือหือ เห็นไหม หอยผัดเผ็ด ร้อยร่อย ว่าเสริมพริกไปละ เผ็ดไม่พอ ลามไปเลย 2 เม็ด ผักแว่นเนี่ยอย่างงามเลย บางคนกินไม่เป็นหรอกคุณนายน่ะ คุณนายที่แท้จริงกินไม่เป็นหรอก แต่คุณนายที่ว่าเป็น <coughs> บ้านนอก กินเป็น อร่อย อร่อย วันไหนกับข้าวไม่อร่อย ใครกินข้าวไม่อร่อยมาดูผมเลยครับ ผักตัววา อยู่ง่ายกินง่าย กินเหมือนงัวเหมือนควาย คนอยู่ดีกินดีก็มีเยอะแยะ แต่ว่าอยู่ดีกินดีโดยลำแข้งของตัวเองไม่เป็นไรหรอก แต่อยู่ดีกินดีโดยความลำบากของคนอื่นน่ะ มาเด้อ ฝนตกแรงๆ ว่ะ 2 วันที่ต่อกันน้ำท่วม งานใครติดน้ำก็รอก่อนเด้อ น้ำท่วมจะต้องไปงมหอยกันพวกนี้ นะ <coughs> ปุกลุกมา เว้นตาก็ไม่มีหรอก ไม่รู้เวลาเท่าไรแล้วก็ไม่รู้อะ แต่ว่าเวลาก็ <coughs> ให้ประมาณนี้ ผม 10 นาที เอาตามเวลา TikTok ทุกวันนี้ก็สู้ๆ เด้อ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่าน สู้ๆ สู้ไปด้วยกัน แต่ว่าตายไปด้วยกันนะ ตายทุกคนเนี่ย แต่ตายตอนไหนไม่มีใครรู้ ปลาเนี่ยเอาละแค่หาง กินหางก็ขีบ ก็ประมาณนี้แหละครับเนาะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะ สู้ๆนะ อยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ ไม่อยู่เพื่อใครหรอก อยู่เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อพ่อเพื่อแม่ หรืออยู่เพื่อลูกนะ ประมาณนี้แหละสู้ไปนะผมเป็นกำลังใจให้ท่านครับ สู้ๆนะครับ